ฮัลโหลทุกคน วันนี้ จะมาทำคลิป unbox ครั้งแรกในชีวิต ของเล่น <laughs> ของเล่นหลอกเด็ก แต่ว่าอยากทำมานานแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้น มาเริ่มกันเลย นี่นะคะ ได้มาในมูลค่า 7 ปอนด์ มันคือ WISH PEARL ซึ่งแบบจริงๆแล้วเราสามารถเห็นสิ่งนี้ เห็นมานานแล้ว อยากได้มานานแล้ว มันก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ชึบเปิดออกมา มันจะมีกระป๋องที่มีไข่มุก แบบมีหอย แล้วก็มีไข่มุก แบบมีความกล่องสุ่มนิดนึง อาจจะเป็นสีอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นอัน special อันนี้ใช่ปะ เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้ซื้อมาจากที่ร้าน Flying Tiger แต่ว่าจริงๆของอันนี้คือเห็นตามแบบพวกร้านของเรียกว่าอะไรของฝากที่อังกฤษอะไรอยู่แล้ว คืออยากได้มานานแล้ว พอเจออันนี้ 7 ปอนด์จากปกติชอบเห็นประมาณ 10 ปอนด์ก็เลยสอยมานะจ๊ะ จะมาเริ่มกันเลย แกะกล่อง อย่างนี้ ออกมาก็ อุ๊ย อะไรร่วง น่าจะเป็นคู่มือ อุ๊ย มันมีเหมือนเป็นที่ตักไข่มุก อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน โอเค มันจะไม่ร่วง อันนี้เป็นมีที่วางจี้สร้อย แล้วก็มีกล่องจี้ใช่ปะ ซึ่งไข่มุกน่าจะอยู่ในนี้ เสียงอย่างฟิน นี่ ข้างหลังก็คือเห็นเลย ว่าเป็นเปลือกหอย โอเค แล้วก็จะมาดูอันนี้ คิดว่าน่าจะมีแค่ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นช้อนตักไข่มุก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือมีหลายภาษามาก ระดับเราแล้วไม่ต้องดู <laughs> คู่มือนะ โอเค มันมีอยู่ข้างหลังอยู่ตรงนี้ ว่าเอาหอยมาแกะใช่ปะ เปิดฝา เปิดสร้อย แล้วก็ใส่เข้าไป มาดูกันจะได้สีอะไรทุกคน มีขาว ขาวอันนี้ ครีมครีมใช่ปะ แล้วก็อมส้ม แล้วก็เป็นแบบอมม่วง แล้วก็แบบ special อยากได้ขาวอะ แต่ไม่มีโชค ไม่มีดวง นี่นะ อันนี้ จะเปิดออกไหม มันปลอมแบบปลอมเลย คือตอนแรกนึกว่ามันจะแบบมีความคล้ายหอยจริง มันเป็นเหมือนโพลิเมอร์อะทุกคน ได้ยิน ไม่ได้ยินแหละ ได้ยิน โอเค มันคือหอยปลอมที่แบบ แปะเปลือกสองอันด้วยกาวนะทุกคน คือมันของหลอกเด็กอยู่แล้ว ซึ่งเราก็พร้อมที่จะโดนหลอก ได้สีขาวตามที่อยากได้ งง เห็นไหม โฟกัสหน่อยกล้อง แต่คงเห็นสีแหละ ก็คือได้สีไข่มุกเลย อ่ะ หิมใส่ในนี้ให้ดู นี่นะ ต่อไปจะเป็น ตัวจี้สร้อยอันนี้ หยิบออกมา มันพันกันมาก เราจะไม่แคร์ตรงนั้นกัน เราจะมาแกะ ตรงตัวหอย แกะยังไงอะ โอเค ไปอ่านคู่มือมา มันบอกว่านี่ใช่ปะ เราต้องเอาโซ่ออกก่อนทุกคน อ่ะ เอาโซ่ออก เฮ้ย นี่ เอาโซ่ออกมานะ เปิดยังไงอะ นี่ เห็นปะ แล้วก็ใส่ไข่มุกเข้าไป นี่นะ ปึ๊บ น้องก็อยู่ในนั้นแล้ว เราก็ใส่โซ่กลับเข้ามา เสร็จเรียบร้อย มันยาวมากเลยอะ เราจะใส่ให้ดูนะคะ ถ้าเราทำได้ นี่ทุกคนใส่เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็น่ารักนะ แต่ยังไม่ได้ขอพรเลย ไม่ต้องขอพรป่าวะ ไม่เป็นไร อี โอเค จบไปแล้ว คุ้มค่าไหม คือแบบมันหลอกเด็กมาก <laughs> มันหลอกเด็กมากๆ คือแบบตอนแรกที่อยากได้เพราะว่าเห็นมันอยู่ในนี้ใช่ปะ ก็คิดว่ามันจะแบบเท่กว่านี้ แบบนึกว่าจะ มีความไข่มุกจริง แต่เราก็อาจจะวางสูงไป แต่ถ้าเกิดคิดแค่แบบโอเคได้สร้อยหน้าตาประมาณนี้ในราคา 7 ปอนด์ก็ไม่แย่ปะ 7 ปอนด์คูณ 44 45 เข้าไป ก็ไม่แย่ปะ มันก็แบบใส่ได้ในชีวิตจริงด้วย เป็นแบบสีเงินกับสีไข่มุก ก็น่ารักดี โอเค ขอบคุณที่รับชม ไปแหละ